สวัสดีค่ะ มาพบกับ เจ เค โน นะคะ พามาชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ พื้นที่กว้างๆราคาย่อมเยานะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน เก้าสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ และ หนึ่งห้องครัว พร้อมทั้งมีโรงจอดรถข้างบ้านด้วยนะคะ แยกไว้เป็นสัดส่วนค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ด้านหน้าแปลงติดถนนลาดยางค่ะ ติดคลองส่งน้ำ มีทางเข้าออกได้สองเส้นทางด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีรถตู้วิ่งผ่านปากซอยด้วยค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนหมายเลข สามสามสาม เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ มีเพื่อนบ้านรายล้อมอยู่รอบแปลงที่ดินเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสน บาท อยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ เป็น เป็นสัดส่วนเรียบร้อยเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ชั่วโมงนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ใช้วัสดุเกรดดีค่ะทุกท่านทั้งหลังเลยนะคะ บ้านสวยค่ะ มีธนาคารรองรับด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เข้าธนาคารได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีบริการยื่นกู้ค่ะ สนใจสามารถติดต่อชมแปลงจริงภายนอกภายในบ้านได้นะคะ ติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ดูโซนของภายในนะคะ ทุกท่านสวยมากค่ะ สวยสะอาดเหมือนใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ รีโนเวทเหมือนบ้านใหม่เลยค่ะ รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อ เจ เค โน ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจเจรจาตกลงกันได้โดยตรงเลยนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ